สำบายดีอยู่ดีมีแฮงเป็นบ่แค้นแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำครับ หกโมงครึ่งครับตอนนี้เวลาหกโมงครึ่ง พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มาปูสาดปูเสียแล้วเด้อ แดดลมลมตกครับบ่ฮ้อนบ่หันมีฝนย่อยอย่ามาลอกปอกแปกมาสามเม็ดสี่เม็ด ไปอลอดแล้วครับตอนนี้ลมมีมี อากาศดีครับบ่ฮ้อนแล้วบ่ฮ้อนแล้ว วางบ่ายวางหันวางบ่ายสองบ่ายสามหันฮ้อนคักคัก ไปหลามาไปแม่พี่น้องไผสิไปถ่ายรูป บรรยากาศตอนนี้ครับหกโมงครึ่งครับ นี่ครับพัตตาอีหลามาพี่น้อง เอฟ ซี กำลังวุ่นๆไปขอถ่ายรูปแล้วครับ ไปแล้วครับยังไล่ๆไปแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นอีหลามากอะ ไปถ่ายรูปครับ ว่า มักในศิลปินเนาะเพิ่น พอใจในศิลปินเพิ่นก็ธรรมดา อยากจับไม้จับมืออยากอยู่ใกล้อยากถ่ายรูปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเชิญชวนพี่น้อง มื้อแลงมาทำบุญนำกันครับบัตรละร้อยครับพี่น้องบัตรร้อยเดียว เจ้าภาพเพิ่นจ้าง ผู้เพิ่นเป็นเจ้าภาพหลักเพิ่น เฮ็ดบุญแจกข้าวหาผู้ล่วงลับดับขันธ์ครับ เพิ่นเลยจ้างสาวน้อยเฮามาเสียบมางาน ที่สุที่ล้อมสังกะสีก็คือต้องการ อยาก หาทุนเพิ่มเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิ เพิ่นสิเทปูนเดินนี่ครับพี่น้องใช้เงินหลายเติบ จากเมรุเอ้ยจากโบสถ์มามาหม้องศาลาการการประเรียนเฮ็ด เพิ่นสิเทถนนครับ เพิ่นก็ ก็ลำพังเพิ่นผู้เดียวก็อาจสิบ่พอเนาะเพิ่นก็เลย ขอนี่ล่ะให้การทำบุญจากพี่น้อง เอฟ ซี ผู้มา ส้มมาเที่ยวงาน บัตรร้อยเดียวพี่น้องบัตรถูก คือว่าได้ทำบุญซอยกัน เอาไกลมาอีกแล้วนี่บัดนี้ เออบ่อิ่มง่ายหรอกผมสิย่างอยู่นี่แปดรอบพุ่นมื้อนี้ โอ้ยทำไมก้มตู่สูอย่างนี้ไม่ไม่ไม่เนียมกล้องเลย เอา มาแม่ไปถ่ายรูปน้ำ ซุปตาแม่มาแม่ บรรยากาศอีหลามาครับ เข้าแถวเรียงแถวใส่ไร่ เขาเข้าแถวทำอะไรกัน เข้าแถวถ่ายรูปจับมือครับ อีหลามาแล้วถ่ายรูปว่าซั่นว่า อ้าว
ต่อคิวนะครับให้เป็นแถวนะครับ
เอาล่ะถ่ายให้แน่ไอ้พ่อถ่ายเป็นบ่ถ่ายน้ำแน่พ่อถ่ายข่อยน้ำแน่ข่อยจะ
ไอ้เป็นอยู่แต่ว่าเขามีมือเดียวไหมตอนนี้ไหม นี่นี่คุณแม่เปิดกล้องไว้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พี่หมอนเขาถ่ายให้เองเออเวลาเวลาไปถ่ายกับ ไอ้กับอีหลานเดี๋ยวพี่หมอนเขาถ่ายให้
เข้าแถวต่อคิวจะได้ง่ายๆ
เสียงใหญ่เลย
เดี๋ยวคุณแม่ต่อแถวก่อนนะคะ ต่อแล้วต้องต้องต่อแถวเดียวกันนะคะ
ต่อแถวต้องเป็นยาวอาลาดนะครับถ้าไม่ยาวอาลาดไม่ใช่แถวนะครับ
เอาอะไรของคณะเนี่ย พอย่าเคยให้มุ้งคนไปก่อน เอาจอไปยังไง เอา จะมาจากไหนจะขาด บ้ามือไหนล่ะ แม่ไปก่อน
ลูกสาวคนสวยมา
หลามาหนาอ่านแล้วครับพี่น้องบรรยากาศก็เป็นตามที่เห็นเลยนะครับต่อแถว ว่าแถวต่อแถวสาราคือไปกดบัตรคนจนแต่ ไปกดบัตรคนจนมาดิ
เอาเจ้าจะได้จริงมาถ่ายน้ำเนาะ
ต่อคิวต่อคิวนะครับ ตัวเล็กๆแต่ต่อคิวเลยนะครับ ตัวเล็กต่อคิวนะเปล่า ต่อคิวครับต่อคิว ต่อคิวเลย ต่อคิว ต่อคิว
เออลบสีแห้งฮะ อย่าว่ามาอย่าว่าสิมาลอยมาย่ำเด็กเด้อ ตอนนี้คนหลายครับพี่น้องครับคนหลายคนหลาย ตอนนี้คนหลาย
เขาโลดเขาเดียวเขาเขาเขาเดียวเขาผู้ใดเขาไปเขามันโลด
ใช่
อลิส
บรรยากาศตอนนี้ครับพี่น้องหกโมงกว่าครับ หกโมงกว่าหกโมงกว่าพี่น้องประมาณหกโมงครึ่งครับ
เอาเมื่อกี้อันผ้าผ้าบอก
แต่ว่าเถอะ ฟ้าผ่าอยู่ไสฟ้าผ่าก็มีเสียงตัวเนาะ
เมื่อกี้มันต้อง
คนไฟแห้งเนาะ เอาคือลมวีวีเนาะพี่น้องเนาะลมสีต่างๆเนาะแต่ว่าก็ฟ้าบ่มืดหรอกครับ ลมอยู่แต่ว่าฟ้าบ่มืดครับ ก็สิบ่ตกหรอกครับ เออมันคันตกมันบ่เป็นจังซี่หรอก กลางเว็นนี่ร้อนคักคักร้อนคักร้อนเนี่ย ร้อนปานบ่เคยร้อนยามเว็น
บ้านข่อยฮ้อนทั้งเวททั้งคืน
เอาติ สร้างว่า อยู่บ้านไหนล่ะแม่
อยู่ มหาเจริญนี่ล่ะจ้ะ วังดาราไปทางจันทน์ พออยู่ตำบลมหาเจริญเพียงตำบลเดียว
ได้หยังกินล่ะคือ คือคือมีแต่แนวกินคือนั่งเบิ่งกันอยู่ซื่อ
บ่เราจอย
ค่ะยำปูกับยำหอยค่ะ แล้วก็มีหยังก่อน
อืม
อันเอิ้น
อย่าอย่ากินตำบักหุ่งใส่กันกับตำส้มคือคุมนั่นเด้อ คุมทางนั้นผู้หนึ่งว่ากินตำบักหุ่งผู้หนึ่งว่ากินตำส้มพะนะ ย่านท้องย่านท้องเสียบ่หยังดอกกินใส่กันเนาะ สาดสิปลิวแล้วเด้เจ้าของไปไสน่ะ สาดสิหนีแล้วเด้เนี่ย เออ แต่ว่าคันฝนตกอีลาวของเพิ่นมามุงหัวเจ้าของซั่นเดะบัดนี้ บ่ตกดอกครับพี่น้อง แต่ว่าลมคือลมจังซี่ล่ะแม่ แม่นบ่ มันมีแนวห้ามบ่ <laughs> ลมลมพี่น้องลมลมซะ ถ้าเกิดลมนี่มาคายร้อนอย่างคักเลยมื้อนี้มันร้อนโพด มันร้อนเอาๆไหม ล่าสุดครับ พี่น้อง อีหล่ากำลังถือลุ่มอยู่พุ่นหน้าตู้ลำโพงพุ่นครับ ที่เฮาใกล้กะสิแล้วแล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาเสียนนท์แบกหยังมานะบัดนี้แบกเสียลูกสาวมาแล้วบ่ แบกเสียลูกสาวยัง เจนเทินเจนเทินมาพุ่นเสียนนท์ เสียนะครับผู้ใดอยากได้เสียอุ๋งอิ๋งพุ่นพุ่นเสียนนท์แบกมาอยู่พุ่นครับ สามร้อยห้าสิบครับมีทุกสีทุกไส้ครับไปเบิ่งเอาเด้อ สามร้อยห้าสิบ ถ้า สาม เอ็กซ์ แอล ขึ้นไปสี่ร้อยครับ นั่นเพิ่นแบกมาเดี๋ยวเพิ่นมาวางหันละครับจังยางมาเบิ่งเอานั่นครับเสีย ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปุ้นปุ้น